พื้นที่ป่าต้นน้ำ เป็นแหล่งที่มาของน้ำหยดแรก ก่อนไหลลงสู่แม่น้ำลำธาร นอกจากจะทำหน้าที่รับผิดชอบเกี่ยวกับวัฏจักร หรือการหมุนเวียนของน้ำและแร่ธาตุอาหาร คอยดูดซับน้ำฝนในช่วงที่มีฝนตก และระบายน้ำให้กับลำห้วยลำธารในป่า ก่อนไหลลงสู่พื้นที่ปลายน้ำ พื้นที่ต้นน้ำยังเป็นแหล่งบริการของระบบนิเวศที่เป็นประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิต ทั้งทางตรงและทางอ้อม ซึ่งการบริการของระบบนิเวศจะประกอบไปด้วย การบริการด้านแหล่งผลิต เช่น ผลผลิตจากป่า ทั้งที่เป็นเนื้อไม้และไม่ใช่เนื้อไม้ เป็นแหล่งอาหารของสิ่งมีชีวิต รวมทั้งเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุกรรมพืชที่สำคัญ แสดงให้เห็นถึงประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อม บริการด้านการควบคุม เช่น ควบคุมสภาพภูมิอากาศ ป้องกันการกัดเซาะและการชะล้างพังทลายของหน้าดิน ลดความรุนแรงจากภัยธรรมชาติ การผสมละอองเกสรและควบคุมศัตรูพืช การบริการด้านการสนับสนุน เช่น ห่วงโซ่อาหาร การหมุนเวียนของแร่ธาตุอาหาร การกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า รวมทั้งเป็นแหล่งรวบรวมความหลากหลายทางชีวภาพ นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งเรียนรู้ทางธรรมชาติ ทางวัฒนธรรม และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ หากพื้นที่ป่าต้นน้ำถูกทำลายลง นอกจากจะส่งผลกระทบต่อความสามารถในการดูดซับน้ำฝน ยังส่งผลกระทบต่อการบริการของระบบนิเวศ ซึ่งมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม การอนุรักษ์ป่าต้นน้ำ เปรียบเสมือนการดูแลรักษาเส้นเลือดที่คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของคนในประเทศ สมาคมอุทยานแห่งชาติ มีจุดมุ่งหมายที่จะขับเคลื่อนการอนุรักษ์พื้นที่ต้นน้ำให้เกิดความยั่งยืน โดยยึดหลักทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อให้เกิดการตระหนักรู้และร่วมกันอนุรักษ์พื้นที่ต้นน้ำลำธาร ดังพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ว่า พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า